กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานขวัญใจชาวบ้านแรงงานทั่วไป คุ้มครองความปลอดภัยแรงงานทุกเขตสยามทั่วฟ้าเมืองไทย
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน สรุปผลการปฏิบัติงานในรอบประจำสัปดาห์ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีรายละเอียดต่างๆ ดังนี้ วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายไพโรจน์ ราชสุข สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายเชษฐพงษ์ ด่านบุญเรือง นิติกรชำนาญการ นางสาวสุชาดาวงศ์วลี นักวิชาการแรงงาน และนายคำเบา คำหงษา ประธานชมรมแรงงานนอกระบบจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมประชุม แนวทางการจัดทำข้อบังคับชมรมแรงงานนอกระบบ ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อส่งเสริมให้ความรู้เกี่ยวกับนโยบาย และแนวทางการจัดทำข้อบังคับชมรมแรงงานนอกระบบ แก่หน่วยปฏิบัติให้เป็นไปในทางทิศเดียวกันทั่วประเทศ โดยมีว่าที่ร้อยตรีสมศักดิ์พรหมดำ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธาน วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายไพโรจน์ ราชสุข สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน มอบหมายให้ นายประทินมโนธรรม นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวสุชาดาวงศ์วลี นักวิชาการแรงงาน ตรวจความปลอดภัยในการทำงาน ในท้องที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน ณ ร้านธนดุลพาณิชย์ ประกอบกิจการ จำหน่ายวัสดุก่อสร้าง และผลิตโครงสร้างพื้นฐานของอาคาร มีลูกจ้างจำนวน สี่ คน พบว่าปฏิบัติไม่ถูกต้องตามกฎหมายความปลอดภัย พนักงานตรวจรายงานความปลอดภัย จะได้มีคำสั่งให้ปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายต่อไป วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายไพโรจน์ ราชสุข สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน มอบหมายให้ นายพงศภัคเชียงคำ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมโครงการฝึกอบรมหลักสูตร ฝึกอบรมเพื่อแต่งตั้งเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมาย ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ รุ่นที่ห้า ณ โรงแรมดิเอมิรัล กรุงเทพ โดยนายวรรณรัตน์ ศรีสุขใส รองปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นประธานกล่าวเปิดการอบรมและบรรยายหัวข้อ นโยบายและแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ เพื่อให้เจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงาน และจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้มีองค์ความรู้ในเรื่องดังกล่าว สามารถปฏิบัติหน้าที่ตามแนวทางการขับเคลื่อน การดำเนินงานตามกลไกการส่งต่อระดับชาติ เอ็น อาร์ เอ็ม ต่อไป สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน นำโดยนายไพโรจน์ราชสุข สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน ให้ความช่วยเหลือแก่นางหอม ลูกจ้างร้านขายน้ำเต้าหู้หน้าโรงพัก สภ.เมืองแม่ฮ่องสอน โดยรับคำร้องตามแบบครเจ็ด หน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดแม่ฮ่องสอน เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อคุ้มครองลูกจ้างให้ได้รับสิทธิ์ต่างๆตามพรบคุ้มครองแรงงาน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เรื่องค่าจ้าง ค่าทำงานในวันหยุด ค่าล่วงเวลาในการทำงาน ค่าล่วงเวลาในวันหยุด และค่าจ้างในวันลาป่วย และผลการดำเนินการในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลูกจ้างได้รับเงินจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน บาท จากนายจ้างเป็นที่พอใจเรียบร้อยแล้ว จึงได้ถอนคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงาน เรื่องจึงยุติ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายไพโรจน์ราชสุข สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจัดทำแผนปฏิบัติการด้านแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้คณะกรรมการทบทวนดำเนินการปรับปรุงแผนปฏิบัติการด้านแรงงานระดับจังหวัด พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ฉบับทบทวน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก และให้ข้อเสนอแนะเพื่อให้การดำเนินการบรรลุตามวัตถุประสงค์ ตามแผนปฏิบัติการด้านแรงงาน ณ ห้องประชุมประดิษฐ์จองคำ ชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายสรัญยู มีทองคำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธาน วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายไพโรจน์ราชสุข สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน ครั้งที่หก ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อติดตามพิจารณาประเด็นที่เกี่ยวกับการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาล ภารกิจตามนโยบาย ข้อสั่งการ เอ็ม โอ ยู พลิกโฉมตลาดแรงงานไทย นโยบายจังหวัด และข้อสั่งการต่างๆ ปัญหาอุปสรรคในพื้นที่ที่มีผลต่อการขับเคลื่อนภารกิจ รวมทั้งการติดตามแผนและผลการดำเนินงานตามระเบียบวาระ โดยมีนายวิรัตวงศ์มา แรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธาน อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามข่าวสารต่างๆ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน คนสำราญ งานสำเร็จผล ประชาชน พึงพอใจ